สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาชมกล้วยไม้อีกแล้วนะคะ กล้วยไม้ของเรากำลังจะออกดอก หลายช่อเลยนะคะ เก่งมากเลย นี่ สำเร็จสำเร็จ รอลุ้นค่ะว่าดอกจะเป็นสีอะไร ช่วงนี้กำลังงามเลย จะเข้าฤดูหนาวแล้ว นี่ช่อที่งามอยู่แล้วก็งามค่ะ ชื่นใจเลย สำหรับคนที่รักกล้วยไม้นะคะ ยังคงสวยงามค่ะ เรามีปุ๋ยละลายช้าให้กับกล้วยไม้ของเรานะคะ เห็นกระเป๋าสีเขียวนั้นไหม